บรรยากาศเงียบสงบได้ใช้ความคิดไปกับรสชาติกาแฟ บางครั้งก็ทำให้พุทธิพงษ์ พรมลี ได้ทบทวนบทชีวิตบนผืนหญ้าที่ผ่านมาของตนเอง แน่นอนว่าการเคยยืนอยู่บนจุดสูงบนลีกสูงสุด ไม่ทำให้คุณค่าการเป็นผู้รักษาประตูของตัวเขากับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดบนเวทีไทยลีก 2 ลดน้อยลงไปแต่อย่างใด
ร้านเป็นร้านเปิดใหม่ครับร้านออทัมใกล้ๆกับสนามฟุตบอลนะครับ ชอบมาแบบ relax ก่อนซ้อมครับเพื่อแบบ คือเราไม่ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับ ส่วนมากจะคิดเรื่องเกมที่ผ่านมาแล้วก็ อาจจะดูเทปเกี่ยวกับเกมต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีโอกาสได้ลงเล่นครับเพื่อทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด มันก็ เหมือนกาแฟใช่ไหมพี่บางคนชอบขมบางคนชอบหวาน แต่สุดท้ายแล้ว มันอยู่ที่เราจะสั่งเขาขมหรือ จะสั่งหวานชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับ เราไม่มีทางรู้ได้ว่าแบบวันนี้แม่ง จะขมหรือจะหวานแต่สุดท้ายเราต้องปรุงแต่งเองครับว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหนครับ ผมว่า ก็ถือว่านานนะครับเพราะว่าการที่จะอยู่ในวงการฟุตบอลได้เป็น10กว่าปีผมว่ามันก็ ช่วยบอกอะไรหลายๆอย่างได้อีกอย่างหนึ่งที่จะยืนระยะตรงนี้ได้บางคนอาจจะเก่งมาตอนเด็กแล้วก็หายไปก็หลายคน เคยเห็นรุ่นพี่แถวบ้านนะครับ ที่เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเราก็มีความฝันอยากเป็นเหมือนเขา จนวันหนึ่งเราได้พาตัวเองมาอยู่ในจุดที่รุ่นพี่เขาเคยอยู่ได้ก็รู้สึกดีครับ ลีกสูงสุดก็มี BC เทโรแล้วก็เมืองทองนะครับ ผมว่ามาไกลมากครับ คือทุกวันนี้ที่เราอยู่ได้ก็คือเหมือนกำไรชีวิตแล้วพี่ แล้วก็ผมได้เจอพวกรุ่นพี่ที่ดีที่มีต้นแบบที่ดี อย่างพี่เก่งประสิทธิ์ประดุงโชค อย่างใครหลายๆคนที่คอยให้คำแนะนำเพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกที่มีต้นทุนมาได้ขนาดนี้ผมก็ว่า มันอาจจะยังไม่สุดหรือว่าอะไรยังไงแต่ทุกวันเราต้องทำงานหนักทุกวันอยู่แล้วครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะมากกว่าครับจังหวะและโอกาสที่แต่ละคนมันจะ คือบางจังหวะเราอาจจะคิดว่าเราโชคดีแต่บางครั้ง ในความโชคดี <laughs> มันก็ปิดบังด้วยโอกาสของเราที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นได้โชว์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ย้ายจากเมืองทองมานครปฐมครับเป้าหมายเดียวครับก็คือเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก2ก็มีพวกเพื่อนๆครับที่ว่าแบบจะลงไปที3เลยเหรออะไรประมาณนี้ครับผมว่า มันไม่ถอยหลังพี่ว่าฟุตบอลระดับไหนมันมีความท้าทายในตัวเราครับในความคิดผมแต่ก่อนเราเป็นเด็กบ้านๆอย่างเงี้ย แล้วได้มาอยู่จุดๆเนี้ยผมคิดอย่างเดียวว่าอยู่ไหนก็ฟุตบอล สิ่งที่ตอบโจทย์ได้ก็คือผลงานในสนาม เหมือนอย่างผมชอบทำอาหารอย่างเงี้ย ก็เหมือนเราต้องปรุงอะไรให้มัน คือทำไงให้อาหารจานนี้อร่อย ฟุตบอลก็เหมือนกัน การแข่งขันในที่2มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วเราในความที่เราห่างเกมมานานอะไรเงี้ยเราก็ต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีมกับน้องครับกับโจนัสนพพลละครพลนะครับ มันก็ต้องเพิ่มการแข่งขันขึ้นอีกเยอะครับรู้สึกท้อไหมมันก็มีบ้างเป็นบางครั้งแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องสู้ในบทบาทของเราอยู่แล้วครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้มันอยู่ที่ความอดทนนะ ก็ถือว่าเจ็บปวดนะเพราะว่าเป็นทั้งตัวสำรองด้วยแล้วก็ ไม่มีส่วนร่วมไม่สามารถพา ทีมขึ้นชั้นได้มันก็เจ็บปวดอยู่พอสมควรนะครับ แพ้ขอนแก่นแพ้จุดโทษครับในการดวลจุดโทษครับ ก็ เหมือนตกบันไดขั้นสุดท้ายครับ ทั้งที่ขึ้นจะถึงที่สุดแล้วแต่ก็คือตั้งใจมาทั้งฤดูกาลนะครับผ่านเรื่องราวมากมายไหนจะ เกี่ยวกับฟุตบอลเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับอะไรจนสู้มาจน คือมันจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วครับ
ธีรยุทธ์ยิงข้ามคานครับ โอ้โห
ครับปีนี้ก็ยังเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมครับก็คงยังต้องทำงานหนักเพื่อรอโอกาสแล้วก็ มีโอกาสลงไปทำก็ทำให้ดีที่สุดครับทำให้เขาไว้ใจทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ ก็สำหรับนครปฐมครับปีนี้ผมว่าเสียตัวผู้เล่นที่เป็นแกนหลักไปค่อนข้างเยอะครับ ทำให้มีผลต่ออันดับตารางคะแนน สำหรับโอกาสในการลงสนามปีนี้ ผมถือว่าน้อยกว่าที่เราตั้งใจไว้ลึกๆในใจนะครับแต่ ทุกครั้งที่ลงไปเราก็ต้องทำผลงานให้เต็มที่อยู่แล้วครับ ฟุตบอลมันต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลาแล้วครับ แต่ด้วยตำแหน่งเรามันไม่เหมือนตำแหน่งอื่นนะครับมันก็ต้องต่อสู้มากกว่าคนอื่น บางทีเราคิดว่าเราดีเราพร้อมแต่ในมุมมองแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเขามองมุมกว้างเรามองมุมแคบอย่างนี้ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองเสมอมันก็จะอยู่แค่จุดจุดเดิมครับ ต้องเพิ่มทัศนคติให้ตัวเองครับในการซ้อมก็คือทำไงก็ได้ครับให้มีประโยชน์กับทีมมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าเราจะลงแข่งหรือว่าไม่ลงก็ความรู้สึก
ais play นำท่านเข้าสู่
ที่ลงสนามเป็นตัวจริงมันก็ต่าง
แม่วงสเตเดียมจังหวัดปทุมครับชมเกมแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล
จากการที่นั่งดูข้างสนามครับ
2021 ระหว่าง
มันมีแรงกดดันมากกว่าคนอื่นปกตินะครับด้วยตำแหน่งเราคือพลาดไม่ได้คือลงไปต้องห้ามพลาดอะไรเงี้ย
เยือน กับ การประตู นี้นะครับในระบบ 4-3-3 เกมเริ่มครับที่แม่
ยิ่งเราลงไป มันก็จะ พกความเกรงความอะไร
เป็น
สุดท้าย
อาจจะ
ลงไปในสนามเราต้องพยายามผ่อนคลายตัวเองให้เร็วที่สุด
ไม่ได้เอาเลยครับ
ด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราคิดทบทวนเกี่ยวกับ เรื่องอะไรพวกนี้คือมันคิดเยอะกว่าปกติครับ เพราะว่าการลงสนามแต่ละครั้งมันไม่ใช่แค่ ลงไปแล้ว คือลงไปเล่นเฉยๆคือลงไปมันแข่งขันด้วยการ ผลการแข่งขันครับคือมันต้องดีแล้วตัวเราต้องดีด้วยครับ สำหรับผู้รักษาประตูครับผมว่าถ้าจบด้วยคลีนชีทไม่ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูครับไม่ว่าจะทำไงก็ได้คือบอลห้ามเข้าประตูครับไม่ว่าจะ เซฟลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ไม่ว่าจะยากจะง่ายคือขอให้บอลไม่เข้าประตูก็พอครับ ผมว่ามันเป็นความท้าทายของงานของผู้รักษาประตูเพราะว่าโอกาสแต่ละคนกว่าจะได้ลงมันยากมากเลยครับ
มีบอลตกพื้นก่อนครับเนี่ยครับพอตกพื้นแต่ก็ต้องชมเลยครับพุทธิพงษ์ พรมลีครับ
ถ้าเปรียบเทียบฟุตบอลกับชีวิตผมว่ามันเหมือนกันเพราะว่าฟุตบอลให้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมทั้ง เกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ย จากบ้านผมที่จะมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ยังยากทุกวันนี้ก็มีบ้านมีรถให้ครอบครัวผมว่ามัน คือเราไม่ได้คิดว่าจะต้องประสบความสำเร็จคือต้องติดทีมชาติอย่างเดียว คือพื้นฐานแต่ละคนแต่ละครอบครัวมาไม่เหมือนกันครับความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนคำตอบมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ ชีวิตในฟุตบอลของผมตอนนี้มันคือกำไรมากกว่า ผมมาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วก็ ตรงนี้มันมาจุนเจือครอบครัวเราได้ทำให้ครอบครัวเรา มีอะไรดีขึ้นนะครับบางคนอาจจะภูมิใจที่ตัวเองได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่สำหรับผมคือ ทำไงให้ครอบครัวเราอัพขึ้นมาได้หรือว่าทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นได้ ผมว่า มันคือจุดสูงสุดแล้วครับพี่ครับ
หากถามว่าสิ่งใดคือความสำเร็จตลอดชีวิตบนหน้าปากประตูของพุทธิพงษ์ พรหมลี คงไม่ได้มีถ้วยรางวัลหรือเกียรติยศใดๆเป็นคำตอบ เมื่อการได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของคนข้างหลัง ก็เป็นจุดสูงสุดในชีวิตฟุตบอลสำหรับตัวเขา